สวัสดีครับเพื่อนๆนี่มาส่งของชิ้นที่สองของวันนี้นะครับ ผมมาส่งของแถว ชุมชน ชุมชนร่มเกล้านะครับชุมชนร่มเกล้าแถวหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับอันนี้มาส่งนาฬิกาให้กับ เจ้าของร้าน เจ้าของร้านอาหารตามสั่งห้องแอร์สี่สิบครับ นะครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับรถคู่ใจ เพื่อนๆติดตามได้นะครับใน ตั้งชื่อให้ใหม่เลย นายชอช้างนะฮะเข้ามาในร้านแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้มาส่งนาฬิกา ผมไลฟ์สดมาส่งนาฬิกาหลังจากที่ไลฟ์สดไปเมื่อวานแล้วมาส่งนาฬิกาให้เพื่อนนะฮะ นะครับผมเพราะว่าลูกค้าเขารออยู่นี่ครับ นี่ครับลูกค้าเขารออยู่นะครับนาฬิกาแกะให้หน่อย ระวังมันแตก นี่นะครับผมมาส่งนาฬิกาฝั่ง
ยังไงวะ
ดึงดึงออกดึงดึงออกนั่นแหละ
แหมถุงจะให้ใหม่กว่านี้หน่อยก็ไม่ได้มันขายของเก่า มันขายของเก่าถุงมันก็เก่าอะดูดิ
ต้นนี่ครับ
ก็หนูชอบหนูตั้งแต่แรก
นี่ครับนาฬิกาคู่นี้ครับ
ตอนแรกว่าจะซื้อเข็มวิ่งอย่างเดียว
อ้าว ลูกค้าว่าจะซื้อเข็มวิ่งอย่างเดียวผมต้องเอากลับแล้วครับนี่ครับมาส่งถึงมือลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะ
เปล่าตาหนูถึง
ตั้งได้สวยมากครับ เป็นเดือนที่สองนะครับหลังจากที่ไลฟ์สดไปแล้วนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าส่งนาฬิกาเสร็จเนี่ยผมจะไป ลงอะไรปลุกเสก ปลุกเสกของเนี่ยวัดใกล้ๆนี่แหละนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าคลิปต่อไปผมจะมีอะไรให้ดูนะครับดูนาฬิกาเรือนนี้เขาบอกว่าชอบมากนะครับ
สวยมากค่ะ
นะครับผมเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผมอันนี้ก็ทำไป นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมคลิปนี้ส่งของเสร็จแค่นี้นะครับสวัสดีครับ